ผู้นำแฟชั่น เผยราคา ลุคล่าสุดของ ลิซ่า ไม่ธรรมดาสมกับเป็นซุปตาร์สำหรับลุคล่าสุดที่ลิซ่าได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมนั้น ก็สามารถเรียกเสียงฮือฮาได้อีกเช่นเคย ซึ่งลุคนี้เธอมาในเสื้อสีดำ และเน้นไปที่เครื่องประดับ